สวัสดีครับพวกเครื่องผสมอาหารที่มา by นิหัวใสใจดีครับ วันนี้ครับเราจะ test เครื่องนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด คิว สาม ระบบนะครับ เพื่อจะไปจัดส่งที่ประเทศลาวนะครับ การจัดส่งต่างประเทศนะครับผม เราก็จะมีการ test นะครับให้ก่อนนะครับผม เพราะว่าเราไม่สามารถเดินทางข้ามประเทศไป test ให้ลูกค้าได้นะครับ ก็จะเป็นคลิปนี้เนี่ยจะส่งให้ลูกค้าดูนะครับผม ก็จะผสมอ่าฟางอย่างเดียวเลยครับผมประมาณสี่ก้อนนะครับ แล้วก็เช็คเครื่องผสมให้ลูกค้าดูครับ แล้วก็เช็คเรื่องอ่าเรื่องน้ำมันรั่วนะครับ เรื่องความเสียงดังนะครับ แล้วระบบการทำงานต่างๆ ครับว่ามันสมบูรณ์หรือเปล่าครับ ก่อนที่เราจะจัดส่งอ่าข้ามประเทศไปนะครับอ่าอันนี้ตัวนี้จะไปที่ประเทศลาวนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะมีอ่าจัดส่งนะครับ ที่ด่านนะครับสะพานนะครับ ก็จะยกไปลงที่ขนส่งให้ครับ แล้วเขาก็จะนำอ่าเข้าประเทศนะครับไปเดี๋ยววันนี้เราก็มาทดสอบให้ลูกค้าได้เลยครับ ไปดูกันไปนะครับเรามาเช็คก่อนนะครับว่าเครื่องความสมบูรณ์เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด คิว นะครับสามระบบนะครับอ่าอันนี้จะเป็นพื้นหนาอ่าแปดมิลนะครับ ใบตัวนี้ครับหนาอยู่ที่ หกมิลนะครับผม ตัวถังนี้ครับหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับอ่าแล้วก็ไอตัวพื้นครับให้ดูจากตรงนี้ครับ นี่ตัวนี้หนาแปดมิลนะครับผมส่วนคัสซีนะครับ สังเกตนะครับของเราจะเป็นเหล็กรางสามนิ้วนะครับผมจะหนาแบบนี้เลยนะครับ จะหนากว่าเหล็กแผ่นมาพับเป็นตัว รางนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กรางเลยนะครับ ต่อมานะครับผมมูเล่ครับเป็นขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับผม อ่าสองร่องนะครับ ตัวนี้เพลานะครับ ตัวนี้ไว้ต่อกับ พี ที โอ รถไถแทรกเตอร์ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวแท่นเครื่องนะครับ กับชุดดันสายพาน นะครับ นี่เป็นชุดดันสายพานนะครับ ตัวนี้กับแท่นเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าที่ว่าสามระบบนะครับ มันเกิดจากที่เราจะใช้ต้นกำลังได้สามแบบนะครับหนึ่งก็คือเป็นรถไถแทรกเตอร์ครับ ต่อ พี โอ ตรงนี้นะครับ สอง ก็คือหัวรถไถเดินตามนะครับอ่าตัวนี้ใช้ขนาด สิบสี่ แรงนะครับ อ่าสามก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ถ้าเป็นรุ่น หนึ่งจุดเจ็ด คิว สารระบบนะครับ แนะนำให้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอ่าสิบห้า แรงสามเฟสนะครับผม ก็จะเป็นตัวสามระบบตัวนี้นะครับอ่ะ นะครับเครื่องพร้อมการทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันได้เลยนะครับอ่ะจะมีตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ตัวสับฟางนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ตัวนี้ ก็พร้อมการทำงานนะครับ เดี๋ยวก็สตาร์ทเลยนะครับผม ไป
อันนี้ใช้เป็นรอบเบานะครับ รอบแรงเล็ก อ่าอันนี้เราใส่ไปหนึ่งก้อนแรก เรามาลองดูเวลานะครับ ประมาณสิบโมงสิบตีแล้วสิบโมงสิบ พอเราใส่ฟางไปปุ๊บเราก็ฉีดน้ำได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นฝักบัวก็จะดีหน่อยนะครับ อันนี้หนึ่งก้อน ฉีดน้ำเพื่อให้ฟางมันชื้นนะครับ สี่ก้อน ฮะสี่ก้อน อันนี้ก้อนที่สองนะครับ ใส่เด็ดเลยได้ครับ อันนี้เราใส่ไปสองก้อนแล้วเดี๋ยวรอให้ฟางมันยุบหน่อยแล้วเราค่อยใส่ก้อนที่สามสี่นะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้จะให้มันยุบตัวอีกหน่อยก่อนนะครับ เดินเร่งรอบอีกนิดนึง นิดเดียว เยอะเอาหน่อย อีกนิดนึง แต่ตอนรดน้ำแนะนำให้เป็นฝักบัวนะครับเพราะว่ามันจะได้บานถ้าเป็นสายยางมันจะพุ่งลงเป็นเส้นแบบนี้ มันจะบานไม่ทั่ว เป็นเครื่องยนต์สิบสี่แรงนะครับ อ่าพอมันเริ่มยุบตัวประมาณนี้พอเรามองเห็นใบเกลียวปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ก้อนที่สามนะครับ โดนเลย พอเราใส่ฟางไปใหม่เราก็รดน้ำช่วยหน่อยนะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
อ่าสามก้อนแล้วครับนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลย การทำงานก็ปกติครับเดี๋ยวเราจะเช็คครับหลังจบงานนะครับว่าจะมีการรั่วซึมเสียงดังอะไรตรงไหนไหมครับ อ่าเช็คเพื่อจะส่งออกต่างประเทศนะครับ โอเค
เรามาดูก้อนที่สี่นะครับ
โดนครับโดนอย่างนี้เลย ครับโอเคครับ
พอเราใส่ฟางใหม่เราก็ใส่น้ำช่วยด้วยนะครับ เลยเลยและเลย อันนี้เราก็ฉีดน้ำช่วยให้ฟางมันชื้นๆหน่อยนะครับ กระถางแม่งแห้งจริงนะ ขนาดเขียวๆเนี่ยไอ้เหี้ย อ่าเดี๋ยวเรามารอดูอีกทีนะครับว่าจะละเอียดประมาณไหน เมื่อกี้อยู่ประมาณสิบโมงสิบโมงสิบ อันนี้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน พอว่ายี่สิบนาทีแล้ว อันนี้คือผลงานยี่สิบนาทีนะครับ
นะครับตอนนี้ก็ผ่านเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ อ่า ละเอียดนะครับเนี่ยประมาณ สองถึงสาม นิ้วเลยนะครับถือว่าละเอียดมากเลยครับ มาเดี๋ยวเอาออกกันเลยครับว่าเป็นไงบ้าง ตอนเขาออกครับเดี๋ยวเบารอบนิดนึง เพราะว่าถ้าเราหมุนรอบเร็วนะครับ ของมันจะตวัดเข้าไปข้างในเหมือนเดิม เราก็ลดรอบนิดนึงครับโอเค
อ่าเดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบดูกับฟางที่ว่าตอนยังไม่ได้ปั่นนะครับว่าละเอียดประมาณไหน อันนี้คือปั่นแล้วนะครับ ลงไป มันก็จะเหลือติดใบเกลียว ถ้าเหลือติดใบเกลียวแบบนี้ เดี๋ยวเราเร่งรอบ เบาเร่งเบาเร่งเบาเพื่อให้มันสะบัดออกนะครับ เร่งเหมือนมอไซค์เลย เอ๊ะ มันก็จะสะบัดออกนะครับ อ๋อ
ครับก็จบไปแล้วครับผมกับการสาธิตเครื่องผสมอาหาร TMR หนึ่งจุดเจ็ด คิว รุ่นสามระบบครับ
เอาสายพานลงเลย
ตัวนี้ก็จัดส่งที่ประเทศลาวนะครับผม
พอเราเร่งเบาเร่งเบามันก็จะบัดหลุด
ถ้าใครสนใจครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ครับ
ประมาณนี้นะครับ
ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด ครับพร้อมยินดีบริการครับท้ายคลิปนะครับเราจะมีการอสอนการดูแลรักษาเครื่องนะครับอัจฉริยะครับดูน้ำมันครับผมยังไงวันนี้ต้องกราบลาไปแล้วครับว่าสวัสดีครับ
ลองดูวิธีอัดจาระบีดูน้ำมันเครื่องครับ อ่ะ น้ำมันเกียร์ อันนี้เปิดฝาเปิดยิงน็อตตัวเปิดฝา มองเห็นหัวอัดไหม
โอ้โหไอ้เชี่ย ใครมันใช้ขาเกี่ยววะ
คร่าวๆ อ่ะ นี่ก็ เละหมดแล้ว อันนี้จะเป็นหัวอัด อยู่ตรงนี้ หันตรงนี้อะไร ตรงนี้อัดสักเดือนละครั้ง อัดให้มันปิ้น มันจะปิ้นข้างล่าง นี่มันจะปิ้นตรงนี้นะครับ มันมีรอยปิ้นอยู่ แล้วก็ ตรงนี้ สองครับ จุดแรกคือข้างในนู้น จุดที่สอง จุดที่สามคือตรงนี้ เป็นลูกปืนตุ๊กตา จุดที่สี่คือกากบาท จะมีอยู่ห้าจุดนะครับอาจจะระเบ น้ำส่วนน้ำมัน เกียร์ แปะสติกเกอร์ไว้แล้วเบอร์ร้อยสี่สิบ ใส่ให้มันมีแค่คาสายประมาณนี้ให้มีอยู่ในสาย เราไม่ต้องเติมเต็มกระปุก ถ้าเราเติมเต็มกระปุกปุ๊บมันจะล้นรูระบาย มันจะล้นออกรูนี้ นี่เราคือเติมแค่ว่าให้มันมีแค่พอในสาย ให้เราเห็น ส่วนตัวใบดักนี้ เราใส่เปิดเครื่องตอนแรกก่อนใส่ฟางเราใส่เข้าไปก่อนให้อยู่รูนี้ พอของเริ่มละเอียดเราจะใส่พวกอาหารข้นอะไร เราปลดมาใส่รูตรงนี้เพื่อจะว่า มันจะได้ไม่ไปดักข้างใน มันก็จะผุบเข้าไป ส่วนตั้งเครื่อง ผมก็รู้เป็นว่าเอามันทาบเออทาบเลยก็ได้ เราจะทาบจากตัวนี้ ขอบนี้ ให้อยู่ขอบนี้ นี่ เอาให้ใกล้เคียงที่สุดเราจะใส่สายพานสองร่องใน มันก็จะประมาณนี้ ส่วนวิธีใส่เครื่อง ตั้งเครื่องนี้น็อต ประมาณนี้ เอาลงมาก่อนเอาลงมา เราตั้งแค่พอหย่อนหย่อน เพื่อว่าเราจะได้สับตัวนี้ขึ้น สับเลย พอสับขึ้นปุ๊บมันก็จะตึง ประมาณนี้